ใครที่ใช้งาน Windows 10 Windows 11 นะครับ แล้วเครื่องมันดูช้าเปิดปิดโปรแกรมทำงานต่างๆ มันช้า ให้ตั้งค่าตามคลิปนี้นะครับ เครื่องเร็วขึ้นไวขึ้นแน่นอนไปดูกันเลยครับ เครื่องนี้จะเป็น Windows 11 นะครับ วิธีแรกที่เราจะตั้งค่านะ ให้เรามาคลิกขวานะครับ ที่ตรง Taskbar ด้านล่างนะครับ จากนั้นไปตรงคำว่า Task Manager ครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมามองทางด้านซ้ายของเรานะครับ เข้ามาตรง Startup ตรงนี้ครับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ จากนั้นนะเขาจะมีโปรแกรมพวกนี้นะครับ run อยู่นะ คือ run อยู่เบื้องหลังนะครับ โปรแกรมพวกนี้เราไม่ได้ใช้งานเขาหรอกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เดี๋ยวเราคลิกเขาเอง เราไม่ต้องให้เขาทำงานนะครับ ไม่ต้องให้เขาทำงานอยู่ตลอดเวลามันทำให้เครื่องช้านะ อันไหนที่มันเปิดไว้แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็ปิดให้หมดครับ disable ให้หมดนะ นี่นะครับ อันไหนที่เปิดไว้คลิกปิดให้หมดครับ ตรงนี้ไม่ทำให้เครื่องมีปัญหานะ ปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เขาก็ต่อเมื่อเราเรียกใช้เขานะ เราไม่ต้องให้เขา run อัตโนมัติครับ บางทีคอมเราสเปคไม่สูงมันทำให้เครื่องช้าหลังจากที่เราปิดหน้าต่างนี้หมดแล้วนะครับ เราก็กดกากบาทออกได้เลยครับอันนี้คือวิธีแรกนะ วิธีที่สองครับ ให้เรากด Start เมนูขึ้นมาครับ ไปตรงคำว่า Setting หรือการตั้งค่าครับ ซ้ายมือของเรานะครับ มาตรงรูปคนตรงนี้ครับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ ตรงนี้เราจะมาปิดเอฟเฟกนะครับผมของตัว Windows นะครับ มาตรงนี้นะเห็นไหมที่เป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราจะมาปิดเอฟเฟกตรงนี้นะครับ ที่เราเปิดไว้นะเขาจะเปิด auto เขาเรียกว่าความโปร่งแสงของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ CPU และการ์ดจอเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เราปิดไปได้เลยนะ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าปิดความโปร่งแสงของ Windows นะครับ การทำงานเบื้องหลังของตัวโปรแกรมพวกนี้มันจะทำให้ CPU ของเราทำงานน้อยลง การ์ดจอทำงานน้อยลงนะครับ อันนี้คือวิธีที่2นะ หลังจากที่เราปิดเมนูไปแล้วครับ เราก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย ขั้นตอนที่3นะครับ ให้เรามาคลิกขวาที่ This PC หรือ My Computer ครับ จากนั้นเลือก Property ครับ ที่เป็นรูปเครื่องมือนะ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ด้านล่างนะ แถบด้านล่างเราเห็นตรงนี้ไหม เห็นคำว่า Advanced System Setting ตรงนี้ไหมครับ เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเขาจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ให้เราเลือกเมนูบนนะ เนี่ย Setting ตรงนี้นะครับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ จากนั้นเราจะตั้งค่าใหม่นะครับ เราจะตั้งค่าใหม่นะ อันนี้เขาจะ auto ให้ พวกนี้จะเป็นเอฟเฟกของ Windows นะครับ เราไม่ได้ใช้อ่ะ เราจะปิดนะ เราจะใช้เฉพาะบางอย่าง เรามาติ๊กตรงนี้ครับ เราจะตั้งค่าใหม่นะ พอติ๊กตรงนี้นะครับ เขาก็จะเอาเมนูออกทั้งหมดนะ แต่นะครับ แต่ให้เรามาติ๊ก2ตัวนี้ไว้ครับ ตัวแรกที่เราจะติ๊กไว้นะ ก็จะเป็นเรื่องของฟอนต์นะครับ นี่ฟอนต์ตัวหนังสือจะได้ไม่เพี้ยนนะ อันนี้เราก็จะติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ เป็นตัวฟอนต์นะ จากนั้นนะครับ เมนูที่2เนี่ย เราจะติ๊กตรงโชว์นะครับ โชว์ไอคอนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ติ๊กไว้นะครับ มันจะทำให้รูปภาพของเราเวลาเราเปิดขึ้นมาเป็นรูปวิวรูปภูเขานะ เมนูนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เราติ๊กตรงนี้ไว้ ผมจะติ๊กแค่2ตัวนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากจะตั้งค่ากลับคืนเรามาติ๊กตัวบนนะ ติ๊กตัวบนเขาจะ auto ให้เรากลับคืนมาแบบนี้นะ แต่เราจะตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะปิดการทำงานเพราะบางอย่างเราไม่ได้ใช้ แล้วก็จะมาติ๊กตัวฟอนต์ไว้นะครับ ตัวฟอนต์แล้วก็โชว์ไอคอนรูปภาพไว้ ติ๊ก2ตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ จากนั้นเราก็กด apply ครับ จากนั้นกดโอเคครับ กดโอเคครับ ทำ3ขั้นตอนนี้คอมเราเร็วขึ้นแน่นอนนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ